เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆเนี่ยรักทุกคนวันนี้อยู่กับผมแบงค์กับเกม ParagonZ ก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้การนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Telegame ที่ทุกคน เล่นได้สายฟรีนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะผมว่าเพื่อนๆที่เล่นเกม Telegame นะครับน่าจะเล่นเกมนี้ไปแล้วนะก็เออผมก็ลองเลยนะครับเพราะว่าเห็นรูปแบบ gameplay นะครับมันน่าเล่นแล้วมันก็เป็นเกมหนึ่งในตัวของ Telegame เนี่ยที่มีในเรื่องของรูปแบบ gameplay นะครับก็สำหรับตัวของเกมนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะตอนแรกผมมีปัญหาในเรื่องของการเข้าเกมอยู่นะเพื่อนๆนะก็เออทำให้ไม่ได้รีวิวไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้คือแก้ปัญหาได้แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาเนี่ยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาดูกล่องตรงนี้ด้วยนะครับจะมีกล่องตรงนี้ให้เพื่อนๆเปิดนะครับผมนี่นะก็ จะตามนี้เลยนะครับอันนี้สามกล่องอันนี้หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็อันนี้หนึ่งกล่องนะในการเปิดนะครับจะใช้ทอนในการเปิดด้วยเพื่อนๆเห็นไหมครับเออมันเขียนว่า Open คูณห้าเฮ้ยมันต้องใช้มันต้องใช้ทอนด้วยเหรอ <laughs> นะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูนะครับเพราะว่าตัวของกล่องฟรีก็มีนะครับเออตรงนี้ก็จะเป็นฮีโร่ของเรานะครับนี่ฮีโร่ที่เราเอ่อที่ผมมีอยู่ก็คือตัวนี้นะเราเราเรากดใช้ตัวนี้ได้นะครับนี่มันจะเป็นตัวนี้เห็นไหม มันจะแตกต่างกับเอ่อตัวที่เรามีฟรีอยู่นะครับตัวนี้มันจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของตัวโบนัสเอ่อ เอ พี อาร์ นะครับแต่ตัวนี้ของผมจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับก็เลือกตัวนี้เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องกันเลยนะตอนนี้คือผมมีทั้งหมดสามกล่องนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดกล่องดูนะครับเออผมลองไปเล่นไปแล้วสนุกดีแต่เสียงเกมแอบจะดังไปหน่อยนะครับไม่รู้ว่าอุ้ยมาถึงก็ได้ทอนเลยโอ้โหศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดเก้าแล้วตัวนี้โอ้โหตัวนี้ดี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม อ่านะครับอันนี้ก็เปิดได้อีกนะครับอันนี้จะน่าจะดูโฆษณานะครับเออโอ้โห เต็มที่เลยเพื่อน <laughs> โฆษณาเกมมาเลยนะของของวันวินด้วยนะน่าสนใจไหม ลองกดเราควรกดเพย์เล่นดูไหม <laughs> เอ่อร็อกเกอร์นะครับเอ่อร็อกเกอร์ควีนเออ อ่ะโอเคนะครับอ่ะก็กาชาอีกรอบนึงเปิดไป อือหือกล่องม่วงว่ะนะครับกล่องม่วงนะครับแต่แต่ปัญหาคือมันใช้ในเรื่องของตัวทอนเปิดด้วยนะตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็เหมือนเดิมเลยมีโฆษณาเหมือนเดิมสิบห้าวิ ก็เปิดรอดูไปเลยนะครับแต่อันนี้น่าเล่นจริงๆนะในเกม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ deposit สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อ cashback เอ่อ cashback เหรอ เออคืนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหรออะไรวะเนี่ย โฆษณาอะไรวะเนี่ยจะได้ทำหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับกดไป ผมขอแบบเป็นทอนได้ไหม ศูนย์จุดเจ็ด เออ ศูนย์จุดเจ็ด เมื่อกี้เนี่ย แต่แต่แต่สายฟ้านะครับมีปะ ศูนย์จุดเก้า หรอโอ้โห ดวงเรามันไม่สู้ดีเลยนะครับอ่ะโอเคก็เมื่อกี้เราเอ่อได้ในเรื่องของตัวทอนมามันก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับในเรื่องของตัวรูปแบบเกมนะครับก็จะมีในเรื่องของการเปิดกองนะครับมี quest ให้ทำจะได้ตัวของสายฟ้านะ แล้วก็อ่า fighting ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นในเรื่องของหมวดการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ranking อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสิ่งเกมเออสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเกมนี้นะครับที่แตกต่างก็คือในเรื่องของรูปแบบ gameplay แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวเลเวลด้วยนะครับเห็นมีคนบอกว่าต้องเลเวลสิบเอ็ดถึงจะถอนได้ใช่ไหมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยละกันเพื่อนๆมาโอเคนะครับก็ตอนนี้เงียบไปเรียบร้อยผมขออนุญาตไม่เปิดเสียงแล้วกันนะเพื่อนๆนะโคตรดังเลยนะครับเออดังสุดๆนะก็เล่นแบบเป็นเงียบๆไปแล้วกันนะโอเคนะครับก่อนที่จะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามากดอัปเกรดนะครับก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่เอ่อพันห้านะครับก็ไม่สามารถซื้อได้สองอย่างนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากได้มากเลยนี่ผมน่าจะเอาเป็น อะไรดีนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของตัว skill นะครับ อืม heal หรอ ดาบพันหกอ๋ออัปเกรด ผมว่าน่าจะอัปเกรดในเรื่องของเลเวลดีไหม อืมอันนี้คือระยะไกลก็ดีเหมือนกันนะ นี่ เอ็กซ์ พี level โอเค เราอัปเกรดเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับตัวเกมสนุกนะครับลองเล่นมาแล้วถือว่าสนุกมากเลยเออไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเกมดีๆนะครับอันนี้คือเราเอ่อถ้าเราเล่นในมือถือมันจะสัมผัสง่ายนะเพื่อนๆนะมันจะง่ายกว่าในคอมนะครับอันนี้เราจะเลือก Meteor ดีไหมผมสายฟ้า หรือว่าเออสายฟ้าแล้วกันนะครับ เออตัวมันสีฟ้าใช่ปะ โอเคนะครับก็สายฟ้านะครับอัปเกรดสายฟ้าไปก่อน ตอนนี้เราก็อ่ะเหลือหามอน คือสายฟ้ามันตอนนี้คือร้อยเอ่อร้อยสามสิบนะครับแต่แค่มันจะออกช้าแปลว่าเราต้องเล่นสายฟ้าคู่กับรถ cooldown นะกำลังดีนะครับถ้าเพื่อนๆเกะกะไอ้วงล้อไอ้ไอ้วงกลมที่ผมเลื่อนเนี่ยผมใช้เมาส์เลื่อนเนี่ยนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะผมเผลอมากดไอ้ตรงไอ้ไอ้ตรงตัวตรงนี้ตลอดอะนะครับเผลอตลอดเลย อ่าอุ้ยมีสายฟ้ายาวๆเลยวะเราก็สายฟ้าไปก่อนนะครับเพราะว่ามันมานะถ้ามันไม่มาเราก็ค่อยไปเล่นสายอื่นถ้าเจอรถ cooldown เราต้องเราต้องเอารถ cooldown นะครับเพื่อให้ มันเล่นง่ายขึ้นแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเลยครับมันจะเร็วขึ้นแบบอันนี้เลย โอเคแล้วแรงมากเลยนะแล้วแล้วแล้วชิ่งแบบอันนี้เลยนะครับอันนี้ด่านแรกนะครับ อ่าเล่นไป โอ้โห ผมว่าน่าจะมีเสียงดนตรีนะน่าจะเร้าใจนะครับฟังผมพูดแล้วกันนะเพื่อนๆนะขออภัยนะครับมันผมพยายามเมื่อกี้คือผมพยายามไปตั้งเสียงแล้วมันตั้งไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ อืมแมกมาไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเราเป็นสายเออเป็นสายสีฟ้าไปเลือกเลือกตัวของคลื่นน้ำนะครับ ปล่อยพลังคลื่นน้ำไม่ใช่เออไม่ใช่พลังคลื่นเต่าใช่ไหมน้ำกับสายฟ้าเจอกันนะครับเอ้ยเท่ว่ะอู้ damage ร้อยห้าสิบเลยนะแรงมากครับแรงมาก ดีนะที่ผมไปอัปเกรดตัวของ อี เอ็กซ์ พี อ่ะมันทำให้ตัวของ อี เอ็กซ์ พี เราขึ้นเร็วครับแต่ถือว่ายังช้าอยู่นะเรายังขาดของในเรื่องของลด cooldown อยู่นะครับ เอ อโอ้โหอันนี้ก็น่าสน armor ก็น่าสนอ่ะเดี๋ยวเราขอเป็นขึ้นขึ้นน้ำก่อนนะครับเพิ่มมาหนึ่งนะเป็นสี่นะครับแต่ก็ยังถือว่าช้าอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าสมมุติถ้า late game มาเราเนี่ยน่าจะตุยได้นะเพราะว่ามอนมันจะเยอะมากแล้วมันจะตายยากครับแต่นี้ damage เราประมาณผมว่า damage ประมาณนี้กำลังดีนี่ไง cooldown มาละ เออจะเร็วขึ้นนะครับลด cooldown skill เราจะเร็วขึ้นเลย จะออกถี่มาก เนี่ยผมเผลออีกแล้ว ผมเผลอมากดเอ่อแบบนี้อีกแล้วนะครับไอตรงตัว เล่นในมือถือก็เป็นเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกับผมหรือเปล่าชอบมากดไอ้ตรงกลางอะนะครับ <laughs> เออเพราะว่าแบบบางทีเราตาเราไม่ได้โฟกัสแบบ เอ่อการเลื่อนไงใช่ไหม จำลองเป็นตัวละครเราเออตัวเราเองก็ได้ เก็บไปครับ level up แล้ว มีอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับอ่าลดไปยาวๆเลยครับ สมมุติถ้าตัวของลด skill เราแบบเต็มแล้วเนี่ยจะเล่นง่ายมากครับ skill มันจะออกถี่มากเนี่ยมันจะเริ่มออกถี่ขึ้นเนี่ยเห็นไหม เออแล้วตัวคลื่นเนี่ยถ้าเรา up เต็มเนี่ยมันจะกลายเป็นวงกลมเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะถ้ามันมีอีกนะครับไอตัวนี้ผมข้ามไม่ได้นะตอนที่ผมมาเล่นแรกๆอ่ะ เออรู้สึกว่ามันมันถึกมากครับไอตัวไอตัวที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่มันพุ่งๆเนี่ย อืมถึกมากถึกมากสู้มันไม่ได้เลย ก็อย่าให้มันพุ่งใกล้ๆเรานะครับเกมนี้ง่ายอยู่มันมีลูกศรบอกถ้าเราไปเล่นเกมอื่นๆเนี่ยไม่มีลูกศรบอกนะอืม ไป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 นะครับเออให้เป็นโนหนึ่งสำหรับเกมนี้เกมนี้ต้องเล่นจริงๆนะไม่ได้แบบออตรง auto นะครับอันนี้จะมีในเรื่องของตัวเอ่อฟาร์มเหรียญแมวด้วยนะแล้วก็จะมีเกาะนะครับเป็นดาบ ก็อืมจริงๆอ่ะผมผมว่าเอาเกาะดีกว่านะเออเอาเกาะดีกว่า โอเคดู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 ดมาใช้ครับ ถือว่าเมล็ดเรายังน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ผมต้องการของที่มันออกเร็วๆกว่านี้ หรือว่าต้องเจอลด cooldown ให้มันได้แบบ up ลด cooldown เยอะเห็นปะครับนี่ข้อเสียเราเจอแล้ว ถ้าเรา ถ้าเราแบบไม่ไม่มีอาวุธที่ดีอ่ะหรือว่าไม่มีตัวของ skill ที่ดีเนี่ยคือเรียบร้อยนะครับ มันเริ่มมันเริ่มช้าละ ออกเร็วๆหน่อยขึ้นน้ำขึ้นน้ำตรงเนี้ยจังหวะนี้เหมาะมากเลยอ้าวโอ้ยข้างบนดิเพื่อน <laughs> อ่ะมาแล้วนะครับนี่ไงขึ้นน้ำเราต้องเอาขึ้นน้ำก่อนนะ ไอ้ไอ้เคมันมีไม่รู้ว่ามันมีโล่ไอ้เขียวๆไอ้ตัวของสีเหลืองๆหรือเปล่าอ่ะ นี่ไงโอ้แต่ตายง่ายตายง่ายหรือว่ามันบั๊กหรือเปล่าวะ <laughs> ตายง่ายจริงๆ โอ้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  โอเคเวลอัพแล้วนะครับ โล่ก่อน เรียบร้อยนะครับชนะนะครับได้กล่องเอ่อได้กล่องสองกล่องอันนี้หนึ่งกล่องนะครับกล่องไอ้พวกนี้เราก็อยากตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเออมันเอาไปเปิดยังไงนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับก็วิธีการ earn เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ยนะครับเวลาตอนนี้คืออีกสี่ชั่วโมงนะครับก็เราจะเปิดเนี่ยพอเปิดเสร็จแล้วเราจะไปลุ้นตัวของทอนอยู่ในกล่องตามที่ทุกคนเห็นต้นคลิปที่ผมเปิดกล่องให้ดูนะส่วนกล่องอื่นเปิดได้ไหมก็เปิดได้ครับตามที่มันบอกคืออ่าหนึ่งทอนนะครับแล้วก็ห้าทอนนะส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีเออถ้าคลิปนี้มัน วิวดีๆหรือว่าคนสนใจเยอะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในแง่การลงทุนละกันสำหรับสายฟรีเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆก็ไปเล่นลองไปเล่นกันก่อนนะก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอันนี้ยังเป็นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ผมขออภัยในเรื่องของตัวเสียงด้วยนะที่เหมือนเล่นเกมใบ้ไม่มีเสียงนะครับแต่ถ้ามันมีเสียงมันจะสนุกกว่านี้นะครับแต่ผมจะไม่มีสมาธิในการทำคลิปเลยอาจจะเงียบทั้งคลิปอะไรอย่างนี้นะครับก็ขออภัยเพื่อนๆตรงนี้ด้วยละกันก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า